บ่เตรียมพร้อมครับ
นี่กับเอาแบ่งเป็นทีมแบ่งเป็นทีนี่มีโดนแล้วโดน
ที่ผ่านมา
ตอนเริ่มแกรนด์แคนยอนนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ การบริหารจัดการเมื่อ วันที่ 9 เมษายน 2558 เพิ่งเริ่มมาได้ยังไม่ถึงปีฮะ แต่การบริการจัดการกับ นักท่องเที่ยว เราจะมีกาดมีแพ มีห่วงยาง แล้วก็ เสื้อชูชีพ เรือยาง ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว ในเรื่องของการ safety ของนักท่องเที่ยว เราเตรียมพร้อม เพราะว่าเรามีการ์ดอยู่ทุกจุด ที่คอยบริการให้กับนักท่องเที่ยว คอยดูแล รักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยว ที่เกิดเหตุ ที่เกาหลี มาเสียชีวิตเมื่อ เดือนกรกฎาคม 2556 ตอนนั้นเรายังไม่มี การ์ดมีเจ้าที่คอยดูแล ตอนนั้นเราปิด แต่ว่า นักท่องเที่ยวก็ยัง เข้ามาลักเล่นกัน ตอนหลังเราก็ได้มาพัฒนาแล้วก็มาสร้างร้านสร้างอะไร มีการ์ด มี เจ้าหน้าที่คอยดูแลนักท่องเที่ยว ตั้งแต่นั้นมาไอ อุบัติเหตุร้ายแรงเราก็ไม่มี เพราะว่าเรา ดูแลอย่างดี ให้กับนักท่องเที่ยว ทุกขั้นตอนที่ ในการที่จะลงไปเล่นน้ำครับ พนักงานเรามี 20 กว่าคน คนในชุมชนทั้งหมดครับ
โทษครับหลังที่มีข่าวออกมาเรื่องที่ว่าเราโดนสั่งปิดนะครับ
โดนสั่งปิดนี่ผมก็ยังไม่ได้ เห็นหนังสือนะครับเพียงแต่เป็นข่าวว่า แกรนด์แคนยอนเรา โดนสั่งปิดไปด้วย ผมก็ขอ ความเป็นธรรมกับ แกรนด์แคนยอนนะเพราะว่า เราก็ดูแลนักท่องเที่ยว อย่างที่พวกท่านเห็น เรามีการ์ดมีอะไรดูแลทุกขั้นตอนแต่ว่า ในการนี้ทางส่วนราชการ ก็ให้เราหยุด ปิดกิจการ เพื่อปรับปรุงแต่เราก็ปรับปรุงของเรา ในเรื่องของ จะเป็นแพก็ดีเป็นเรือยางเป็นห่วงยาง เราก็ safety กันมาตลอด แต่ว่า อุบัติเหตุที่อื่น ก็ไม่รู้ว่าเอามารวมกับ แกรนด์แคนยอนซึ่งเรามี มาตรฐานในการดูแลนักท่องเที่ยวอยู่แล้วครับ ก็คิดว่าจะทำ ผัง ทำหนังสือถึงส่วนราชการ ที่เรามีการบริหารจัดการ กับนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำ เราจะมีผัง ชี้แจงแล้วก็มี safeguard อยู่จุดไหน ดูแลยังไง กี่คน แต่ละจุดครับ เรื่องการท่องเที่ยวก็มี ทางเรานะครับก็ตระหนักถึงชุมชน ที่อยู่ร่วมกันก็มี เด็กๆนักเรียน ชาวบ้านที่ ได้มาฝึกภาษากับเจ้าที่ของเรา เราก็ จะมี ในเรื่องของการสอนภาษาฝึกงานไปด้วย เรียนรู้ไปด้วย คนในชุมชน ก็จบกันไปหลายรุ่นหลายคน เกี่ยวกับด้านภาษาแล้วก็ได้ทำงานด้วย ส่วนมากก็เป็นคนในชุมชน
เสื้อบนหลังคาใส่เสื้อลงเป็นหนังลง
นั่นแหละ
ป้ายตีนะฮะขึ้นไป
But can you swim?
I jump off that 2 weeks ago.
จำนี่ก็ได้ small
You jump small.
Small.
Small. You
To jump. I already jumped off that. I jumped off that like five times. I jumped there. I do a backflip off.
Sorry.
Okay.